สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดก็ทำออเดอร์ส่งลูกค้าเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงแอ๊ก ก็ได้ออเดอร์เยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดนะครับ จะมีปลานิลครับผม มีปลาดุกครับผม จะมีปลาช่อนนะครับ ครับกำลังตากนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับผม ส่วนอันนี้ครับผมหมูแดดเดียวนะครับหมักเรียบร้อยครับผม ตากครับผม เดี๋ยวจัดส่งนะครับ ขอบคุณออเดอร์ปังๆนะครับ วันนี้ได้หมู เก้ากิโลครับผม สุดยอดครับผม ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนครับผม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับ หมักเรียบร้อยครับผม วันนี้ได้สองกิโลครับผม ขอบคุณลูกค้านะครับ เนื้อก็จะราคาสูงกว่าหมูหน่อยนะครับ เนื้อนี่ลุงแอ๊กขายอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทครับผม ส่วนหมูแดดนะครับ ขายอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทครับ ติชมได้นะครับ รสชาติเป็นยังไงบอกได้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนครับผม